สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันค่ะนะคะกับดิฉันจันทรัตน์วัฒนาวุฒิพงศ์จาก Fat 93 Radio Thailand ค่ะวันนี้เรามาลุกแบบสบายๆเลยนะคะจะนั่งพูดคุยกันแบบชิลๆเกี่ยวกับศาสตร์ของตัวเลขกับท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคย
ตอนนี้เนี่ยนะคะอยากจะทราบว่ากลุ่มตัวเลขนะคะที่มีคนนำไปใช้แล้วมันได้ผลจริงนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับผมเองเนี่ยที่มาพูดเทปนี้เป็นแบบสบายๆกันแล้วกันครับมาเล่าสู่กันฟัง
อือฮึ ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลายท่านที่ซื้อจากผมไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจเยอะถ้าท่านที่สนใจในเรื่องของกลุ่มตระกูลมังกรจีนก็นั่งลองนั่งฟังดู
อือฮึ ค่ะอาจารย์คะแล้วเจ้าสัวหรือว่านักธุรกิจระดับแถวหน้าเนี่ยนะคะทำไมเขาถึงเลือกใช้168กันคะเสริมเรื่องอะไรคะอาจารย์
กลุ่มนี้เขาจะรู้ครับเช่นว่าเอาเป็นระดับต้นๆของประเทศต่างประเทศครับ
อือฮึ ค่ะ
อย่างในเบอร์โทรศัพท์ของแจ็คมาก็มี168อยู่ในเบอร์โทรศัพท์รวมถึงเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเบอร์กลุ่มเนี้ยถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ใช้หรอกครับถ้าเป็นสายที่เรียนศาสตร์ของไทยมา
ค่ะ
จะแอนตี้ในเรื่อง68มากที่สุดคุณจันทรัตน์ว่า 68ไม่ดีงมงายกินละมัวเมาเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยทุกวันนี้อาจารย์ต้องมีสำรองของไทย
อือฮึ อือฮึ
เบอร์มงคลไว้ให้เลยบางคนมาอาจารย์เอาผลรวมดีๆอาจารย์ก็จะหาผลรวมให้ดีๆให้กันแล้วกันแต่ละคนเจ้าสัวที่นั่งคุยกับผมทุกคนต้องการ168ล้วนๆ
อืม
แต่เราจะเติมอะไรเข้าไปอีกเช่นมี 168และ789เข้าไปก็ถือว่ายิ่งใหญ่กว่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตัวเลขนี้ไม่ว่าจะเป็น789 168เนี่ยนะคะถือเป็นตัวเลขที่หายากใครมีนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะคะหาได้เนี่ยแต่อาจารย์เน้นย้ำว่านะคะถ้าหากว่ามีแล้วใช้ไม่เป็นมันก็ไร้ค่าเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับเปรียบเทียบอย่างนี้นะฮะเหมือนกับว่าเครื่องบินเนี่ยบินบินบินแล้วก็ตกลงมากลางป่าแล้วคนป่าอยู่ในป่านะครับคือไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยอะไรเลยโอ้โหมือถือตกลงมานะครับคอมพิวเตอร์ตกลงมายังใช้ได้อยู่นะฮะยังทานเป็นใช้ไม่เป็นก็ไปนั่งดูเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยของอาจารย์จะเน้นเรื่องกลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้มากที่สุดคุณจะได้คือ168คือพระเอกตัวจริงของอาจารย์เลยนะครับหลังจากนั้นก็มี789นะครับแล้วก็มี159แล้วก็249หรือ429นะครับก็ได้นะครับเลขนี้จะสับได้นะครับเลขตัวนี้ก็สับได้แต่ตัวนี้ไม่ควรสับกันนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ 168 อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ชุดนี้เป็นเลขที่ของอาจารย์จะใช้ความเชื่อเนี่ยทั้งสองอย่างไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าใช้งานแตกต่างกันอย่างไร
อือฮึ ค่ะ
ถ้าใช้งานเป็นก็ถือว่าใช้ได้
ค่ะและอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะเลขเด็ดๆของอาจารย์เนี่ยนะคะบางคนชมอยู่ทางบ้านอาจจะบอกว่าอุ๊ยจะเป็นมงคลกับชีวิตจริงเหรอนะคะเป็นตัวเลขนอกสายตาทั้งนั้นเลย
เป็นตัวเลขนอกสายตาแล้วหายากด้วยนะครับพวกกลุ่มพวกนี้คือที่คำว่านอกสายตาเพราะว่าตำราเนี่ยสายจีนเนี่ยคนไทยเนี่ยจะเรียนมีน้อยคุณค่าของ168กับ789เนี่ยมันมหาศาลจริงๆฉะนั้นเช่นเดียวกันครับหมายเลขโทรศัพท์นี่ก็สำคัญจริงๆถ้าท่านเป็นนักธุรกิจใหญ่
ค่ะ
ต้องใช้กลุ่มนี้จึงจะได้ผล แล้วก็ได้ผลจริงๆครับส่วนมากเบอร์เจ้าสัวนั้นก็ไม่พ้น168 อยู่ดีนะครับแล้วก็เติมได้789นั่นคือความหมายของเจ้าสัวท่านจะทำธุรกิจใหญ่ท่านก็ต้องใช้เงินเยอะๆไปกู้ธนาคารไปคุยธนาคารว่าจะสร้างบริษัทนั้นบริษัทนี้จะใช้เงิน
อือฮึ อืม
200-300 มาตั้งเราจะทำเงินไป10 ล้านมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องใช้เงินเยอะขอธนาคารมา100
อือฮึ ค่ะ
ล้าน200 ล้านสร้างโรงงานสร้างคนงานเยอะแยะนั่นใช่เบอร์โทรศัพท์มันเช่นเดียวกันถ้าไม่ใช้เบอร์เล็กๆมันก็ทำไม่ได้เบอร์กำลังก็แรงสู้ไม่ไหว
อืม ค่ะอาจารย์คะขอถามอีกนิดเดียวค่ะเรื่องของซิมล่ะคะถ้าหากว่ามีคุณผู้ชมสนใจเพราะว่าเห็นเรานั่งคุยกันเกี่ยวกับศาสตร์ของตัวเลขอาจารย์พอจะจัดซิมให้ได้ไหม
มีครับผมมีเพราะว่ากลุ่มตระกูลมังกรผมมีเยอะเลยนะครับกลุ่มตระกูลมังกรผมเก็บไว้เยอะเพราะว่าผมจะชอบศึกษาเหมือนเราสะสมผ้านะฮะอันไหนดีผมก็จะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ของผมแล้วก็ส่วนเบอร์มงคลก็มีเยอะมีทั้งกลุ่มมังกรไทยมังกรจีนมังกรผู้หญิงนะครับมังกรผู้หญิงก็จะมี246เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มี789เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมังกรของผู้นำมังกรข้าราชการก็จะมี159เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มี789นะครับมังกรเจ้าสัวก็จะมี168เข้ามาแล้วก็789เข้ามาเกี่ยวข้อง
ตัวเลขดีๆอือฮึ อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมังกรก็ใช่แต่ว่ามันเติมด้วยเลขอะไรต้องสำคัญอันนี้อาจารย์มีครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับ
อืม ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้ของเราอยู่นะคะสนใจจะเป็นเบอร์มงคลเบอร์มังกรนะคะทั้งธุรกิจแบบนำหน้าแถวหน้าแบบนี้เนี่ยนะคะเจ้าสัวหรือว่าเจ้าของต่างๆเนี่ยนะคะคุณก็สามารถที่จะติดต่อมายังท่านอาจารย์ได้นะคะติดตามคลิปของเราแล้วเนี่ยถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ให้กับอาจารย์ด้วยค่ะนะคะติดตามอาจารย์ www.tdagon789.com ค่ะ Line ID หมายเลขโทรศัพท์แจ้งแล้วนะคะคลิปนี้ของเราหมดเวลาค่ะติดตามได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ